โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนเลือดห้าร้อยกดหลีกนะครับ โชว์นะ แต่ว่าจะเป็น เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ล้วน ก็สามหมวกสามอัดตัวนะครับ มา เดี๋ยวจะสอนทริคเลยเผื่อแบบ หลายๆคนจะได้รู้อะ ครับ โอเค มา มา เปิดแรกนะครับ แล้วก็ต้องหาเหลี่ยมหามุมในการเล่นนะ ฟังเสียงเท้า เสียงเท้าศัตรูนะครับ พยายามยึด airdrop ไว้นะ เราไม่ต้องโลกมากนะ แดดมาเลยนะ เจนนะครับโหล ตอนนี้คู่ต่อสู้เขาได้นั้นละ มา แล้วก็แดดมานะครับ แล้วก็ รอปัดซ้าย ปั๊บ ใจเย็นนะ โอเค
First blood.
ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ้ย ผิดกล้อง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมยังโลกๆอยู่นะ พอดีแบบเพิ่งตื่น
A few moments later.
จุดตัดเลือด นี่ครับ เราก็จะยิงกระสุนแตกนะ ยิงประมาณระดับหัวนะ แดดมา มาใจเย็นนะ เฮ้ย โลกโลกโลก ใจเย็นนะครับโหล พันยาไปก่อน พันยาไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเราโดนเม็ดเดียวตายแน่ โดนเม็ดเดียวตาย เหมือนเป้ามันเร็วไป โอเคนะครับก็
First blood.
ให้หัวไปนะครับ แล้วก็ต้องเน้นแบบเก็บยามาเยอะๆนะครับ เก็บยามาเยอะๆนะครับ สำคัญมากนะครับ ยาเพราะว่าปืนนี้นะเป็นปืนตัดเลือดได้ดีเลยนะครับ ปืนใหม่นะครับ ปืน เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ เนี่ยนะครับ ยิงเม็ดละร้อยอย่าคิดเอามันจะโกงแค่ไหน โอ้ มันโกงเกินไปแล้ว แม่งตัดเลือดโคตรเยอะ อย่างแรกนะครับ ให้เรามองตำแหน่งศัตรูนะว่าอยู่ไหน มองหาศัตรูนะ เน้นเก็บ airdrop นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้สร้างห้องนะ เอ้ย ถ้าเราสร้างห้องนะ พูดผิด โอ้ย โดน โดนทรอน แดดไปแดดไปก่อน พันยาไปก่อน ใจเย็น โดนตัดเลือดอย่างเยอะ โอ้
First blood.
คือผมจะสอนนะครับ เรื่องการพันยานะครับ ต้องมองศัตรูตลอดนะครับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ คือผมลืม เรารู้ตำแหน่งคู่ต่อสู้ใช่ไหม แล้วก็วัดเลย ถ้าเราคมนะ แล้วก็วัดเลย เล่นสเก็ตปืนนะครับ เน้นเล่นสเก็ตปืนนะเรียบร้อยครับ
First blood.
ถ้าคู่ต่อสู้ปิดไอวอลนะครับ เน้นเราให้เล่นสเก็ตปืนนะครับ มันจะง่ายกว่านะ เล่นสเก็ตปืนตัดเลือดคู่ต่อสู้ได้เป็นหลักร้อย อย่างต่อมานะครับ ให้เรานะครับ ไปที่ AirDrop ให้ไวกว่าคู่ต่อสู้นะ เพราะว่าเราเล่นเป็น เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะ เราก็จะเน้นปืนปืนยิงไว้โยกยิงดักไว้ใจเย็นนะ เราถ้าเล่นมุมได้เปรียบนะครับ เรา เราจุกอะนะ วางเป้า ผมวางเป้าลงหัวให้ดูพลาดนะครับ พลาดไปหนึ่ง วางเป้าขึ้นหัว มันยากอยู่นะ แต่ว่าทำได้ง่าย เออ ถ้าทำเป็นอะง่ายแน่นอน อย่างแรกคือต้องรู้ตำแหน่งคู่ต่อสู้แล้วก็วางเป้าไว้ตรงใต้
First blood.
วางเป้าตรงหัว มีชัยไปครึ่ง ถ้าเราเจ็บมากๆนะครับ ให้เราถอยมาพันยาก่อนนะครับ แต่ถ้าคู่ต่อสู้เอาเดกีมา ผมก็ไม่รู้ด้วยละ แต่ถอยมาจะดีที่สุดนะครับ ตั้งหลัก หรือไม่ถ้าคิดว่าตัวเองตึงก็เล่นงัดหัวไปเลยนะครับ เล่นเชิงใส่เลยนะ แล้วก็วัดไปเลย โดนหัวไปตัดเลือดศัตรู วางเป้า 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 ไม่เข้าหัวเลย ไปไหนละ นี่เราต้องเน้นวางเป้านะครับ ยิงไว้ก่อนอาจจะไม่ดีเสมอไปนะ ถ้าวางเป้ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
A few moments later.
วางเป้านี่ถือเป็นการแบบ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เช็ค line up ที่ดีมาก เช็ค line up เน้นวางเป้านะ ผมเน้นวางเป้านะ ถ้าเราคิดว่าเราปุ่มยิงเรา เอ้ยไม่ใช่ปุ่มยิง ถ้าเราคิดว่าการตอบสนองเรามันช้าไปนะครับ ให้เราปรับขึ้นนะ เม็ดสองเม็ดแรกให้เราอัดตัวไปก่อนนะ รอดูคู่ต่อสู้นะ คู่ต่อสู้อยู่รถตู้หน้าเรานะครับ เขาพันยาสามกล่องนะ โอ้ หัวไม่ขึ้นเลยอย่างนี้ต้อง โอเค
First blood.
ต้องวางเป้าอ่ะ แบบผมก็ยังวางไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องฝึกนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองยิงหัวคมๆ ให้ตัดเลือดคู่ต่อสู้ในการยิงหัวไปก่อนเม็ดแรก แล้วค่อยไปอัดตัวทีหลังนะ เม็ดต่อไป ถ้าเม็ดแรกโดนหัวไปแล้ว เม็ดที่สองไม่ต้องไปเล็งหัวนะ เน้นอัดตัวดีกว่า เพราะว่า ปืนมันแรงเท่ากันนะครับ ชนกันได้นะ ให้เรากด กดท่าแบบจุกได้อยู่ นี่ให้เราใช้จังหวะคู่ต่อสู้ยืนแบบยืนเล็งตรงๆอย่างนี้นะครับ ให้เราแดชมาออกซ้ายแล้วก็เล็งข้างล่างหัวนะครับ มันก็จะโดนหัวนะครับ ได้ยินเสียงอะ อุ๊ย
First blood.
พลาดนะครับ คู่ต่อสู้ยิงโดนหัวผมนะครับ แล้วผมโลกนะครับ คือ คนเราก็ต้องมีอาการโลกอยู่เสมอนะครับ แต่ว่าจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับ ถ้าเราฝึกให้ตัวเองไม่โลก ตั้งใจเล่นมุ่งมั่น เราก็จะไม่โลก จะอาจจะพลิกชนะคู่ต่อสู้ได้โดยที่เราโดนตัดเลือดมาก่อน การไม่โลกนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องฝึกไว้นะครับ จิตใจต้องแน่วแน่
A few moments later.
โอ้ ใจเย็นนะครับ โอ้โห
First blood.
โดนสะเก็ดปืนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปสะเก็ดนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ายิงปืนเม็ดหนึ่งไปแล้ว แล้วคู่ต่อสู้แบบว่าอยู่ในระยะที่โดนสะเก็ดได้นะครับ ก็คือสมมติเรายิงเขาเข้าไปหนึ่งร้อย สะเก็ดก็จะเด้งประมาณยี่สิบสามสิบนะครับ การเล่นสะเก็ดนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมก็ได้บอกไปในต้นคลิปแล้วนะ ผมว่ามาจากฝั่งนี้ ที่เรารู้กัน เราต้องเดาทางคู่ต่อสู้ได้นะ หาจังหวะวางเป้าดีๆ ถ้าเรายิงไม่โดนนะ ให้เรายิงไปข้างหลัง โอเคประมาณนี้นะครับ
First blood.
ก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้บอกข้อมูลทั้งหมดไปในต้นคลิปแล้วก็กลางๆคลิปนะครับ ก็ต้องทุกคนก็ดูให้จบนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเลิฟเลิฟ KAPO ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าจะมาสอนอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วย เจอกันคลิปหน้า